วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เราจะพามาดูที่ดินที่เขาเต่านะครับ แปลงนี้เป็นน้องนะครับซื้อไปนะครับ แล้วก็ซื้อไปประมาณ2 ปีแล้ว แล้วก็ปรับที่ดินถมดินเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้น้องเขาก็ เริ่มสร้างบ้านแล้วครับ บ้านตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ เป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ เนื้อที่1 ไร่นะครับ แล้วก็พี่เองเนี่ยเวลา ซื้อแล้วเนี่ยพี่ก็จะดูแลให้น้องเขาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ดูเรื่องแบบนะให้คำแนะนำปรึกษาในเรื่องของการ กำหนดแบบวางแบบนะครับ แล้วก็แม้แต่เรื่องการเลือกวัสดุอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องการขออนุญาต ใช้ไฟชั่วคราวน้ำชั่วคราว เราก็จะดำเนินการให้น้องหมดเลยนะครับ เพราะว่า ถือว่าการที่เราขายที่หรือว่ามี ใครมาซื้อที่ของเราเนี่ยเรายังไม่ได้เป็นลักษณะที่ว่าซื้อแล้วขาดกันเลยอะไรเงี้ยครับคือเราซื้อแล้วเรายังดูแลบริการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ความเป็นมิตรภาพได้เป็น เพื่อนบ้านแล้วก็ได้เป็นน้องอีกคนนึงเราก็เป็นพี่อีกคนนึงที่น้องให้ความเคารพนะครับ แล้วก็ ตอนนี้น้องก็ได้ยกเสาเอกไปแล้วนะครับกล้องแพนไปที่เสาเอกตรงนู้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับไป อันนี้ก็จะเป็น เข็มคนงานนะครับ เป็น กิติคอนเทนเนอร์ที่เขาเอามาวางเป็นตู้คอนเทนเนอร์สำนักงานนะครับไปเดี๋ยวเราดู ได้ดูนี้ก่อนดูเข็มนะครับ อันนี้เป็นเข็มนะครับที่ใช้สำหรับตอกบ้านนะครับ ตอกเข็มไปเพื่อปลูกบ้านนะครับ แล้วก็เข็มตัวนี้ก็น่าจะ ประมาณ 12 เมตรน่าจะได้นะครับ ความยาวนะครับ ส่วนของขนาดเข็มก็น่าจะอยู่ประมาณ 21 นะครับ 21 หน้า 21 นะครับ เข็มค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าน้องเขาสร้างเป็น 4 หลังนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาดู งาน ตามไปไวหน่อยตากล้อง อันนี้ก็เป็นงานฐานรากนะครับ มี ตอกเข็มไปแล้วนะครับทำ footing ทำตอหม้อแล้วก็ เดี๋ยวก็เตรียมหล่อตอนนี้ผูกเหล็กอะไรเสร็จตอหม้อเสร็จแล้วนะครับ หล่อเสร็จก็ อันนี้ก็โผล่หัวเหล็กไว้สำหรับที่จะต่อเสาขึ้นไปหล่อเสานะครับ ส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นเสาเอกครับ เสาเอกน้องเขาก็ทำพิธี ยกเสาเอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 30ที่ผ่านมานี้นะครับ 30 มีนานะครับ ก็เป็นวันดีวันฤกษ์มงคลของน้องเขา น้องก็ยกเสาเอกนะครับ มีพิธีมีหลวงพ่อจากวัดเขาเต่านะครับ มาทำพิธีให้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเต็นท์บริเวณที่ทำพิธีตอนที่น้องเขาทำไป ส่วนทางนี้ น่าจะเป็นเสาเอกเสาโทนะครับ อีกต้นหนึ่งแล้วก็ แนวเสาทั้งหมด ทางช่างผู้รับเหมาเนี่ยได้วางแบบเพื่อเทตอหม้อหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ลงเข็มหมดแล้วนะครับวางแบบเทตอหม้อนะครับ แล้วก็ อยู่ระหว่างรอเตรียม คอนกรีตนะครับ เพื่อที่จะมาเทลงไปนะครับ แล้วก็หลังจากถอดแบบก็เดี๋ยวก็ต่อเสาขึ้นไปนะครับทำคานนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่แค่หนึ่งหลังนะครับ หนึ่งหลัง แล้วก็จะมีด้านตรงนี้ มี plan ว่าตรงนี้เนี่ยจะเจ้าของบ้านจะอยู่เองนะครับ แล้วก็จะมีที่เป็น guest ที่พักของ guest สองห้องอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสร้างเป็นฟิตเนสนะครับ เป็นฟิตเนส เป็นออฟฟิศนะครับ และข้างหน้าก็จะเป็นส่วนของต้อนรับนะครับ เป็นส่วนของต้อนรับของแขกนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็บนเนื้อที่ 1 ไร่นะครับ 1 ไร่ แล้วก็ตอนนี้ยังมีที่ว่างอยู่ตรงนู้นอีก 2 ไร่นะครับ ที่ติดอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ถัดไปอีก 3 ไร่เนี่ยอาจจะทำเป็นคาเฟ่นะครับ ใครสนใจที่ดินแถบนี้นะครับค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับ ราคาที่ดินค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะว่ามีที่จำกัดนะครับ เราได้ยินเสียงแมคโครอยู่ข้างๆ ก็กำลังปรับพื้นที่น่าจะสร้างสิ่งปลูกสร้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่แถวนี้ บอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ เป็นที่ที่มีค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็ราคาขยับขึ้นทุกปีนะครับ อันนี้ก็พามาชมโครงการบ้านของน้องที่ซื้อที่ไปนะครับ โอเคครับ อย่างนั้นวันนี้เราแค่นี้ก่อนครับ